ตัวอะไรอ่ะ เสียงมันร้องอ่ะ เสียงมันก็จะเป็นอย่างนั้น ส่วนอันนี้จะเป็นตัว มีตั้งหลายตัวเนี่ย ข้างบนนี้ลมเย็นมาก ดูชิไหมยี้อยู่ข้างล่างโน่นโดนต้นไม้บางอะ ดอกไม้
khoa mua thấy chờ có lần nói phong lo rồi lát màไปงานđó
บวบ
mấy phong à
เก็บบวบไป กิน
bé chồng ha chúng mình lại ở hai thế
ขึ้นต้นมะม่วงนะ
để cho nhỏ thì lọ
และนี่คือสิ่งที่ได้จากการปีนต้นมะม่วงต้นนี้ เหลืออยู่แค่นี้แหละ ที่จะกินได้ บวบกับมะม่วง ไปทำไม